ครับ สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง FC เอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศอ่าแนวทางอ่าต่างประเทศครับผมเนาะแนวทางฮานอยครับผมอ่าหลังจากเมื่อวานนี้แตกบุญแตกรางนะครับเลือปู่สั่งด้วยไหมาครับผมวันนี้ฟันมาแล้วพี่น้องอ่าพิจารณาเบิ่งอ่าวงกลมให้ตัวใดตัวที่ปูเด่นให้กะมักสิออกตัวนั้นนะพี่น้องได้อไปรับชมรับฟังนำกันสำหรับแนวทางฮานอยประจำวันนี้ครับผม
อะไรวะเจ้าเอ้ย
โอ้ยมือขึ้นจ้ะ
ฮานอยแตกปั้นกันไหนอีกแล้ว <laughs> วิ่งได้ทุกวิ่งได้ทุกทุกรอบเลยบาทนี่วิ่งขึ้น
แม่น เออ
เข้าหมดเลยวิ่ง
แล้วก็หาหนึ่งที่ปูว่องน่ะตำตรงแล้วเนาะปูเนาะ
อ่า
อืม
สองปิดตั้งแต่ว่าสองหาเป็นตัวกลับเนาะก็ถือว่า ถือถือว่าได้เนาะลูกเนาะสำหรับเนาะ
จ้าโอ้ย
เล่ากระแตกไหม
เออเมื่อคืนนี้ยังไม่ได้ลุ้นเลย
เล่า เล่ากระแตกได้เล่ากระแตกได้เมื่อคืนเห็นว่า
อืมเจ็บไม่ได้เลย
เล่าแตก
ตรวจเลย
เก้าแปดนั่นเด้
โอ้เก้าแปด
อืมเล่ากระแตกเมื่อคืนแตกทั้งเล่าทั้งไส้เมื่อคืนนี่สายสวนกันอยู่
อืม
<laughs>
โอ้ยใส่ว่าสายใหม่บ่ปัว
ว่าง ว่างสายไต้หวันนี่ว่างหนึ่งหัน
เฮ้
เนาะ
ย
F FC
สายไต้หวันโทรมาว่างหนึ่งหัน
FC ไต้หวันบ่ปัว
คือทันสมัยแต่ปัว
ชุดไต้หวัน เขาเห็นเพจเพจปูไปเขาถือเด้เขาโอนเงินมาให้นี่นี่
โอ้ โอ้ สาธุนำค่ะปูอ่าผู้ใดอยู่ในเพจเด้อไล่สด
เขาว่า
ผู้ใดอ่าพิมพ์คำถามใครอยากถามปู่สั่งรวย สายตรงสายจวดเดี๋ยวแอดจะอ่านให้นะคะ เอามื้อนี้แนวทางน้อยมื้อนี้เนาะปูเนาะวันที่สามสิบนาะคะปู
อ่า เอาอย่างก่อน
เอาแนวทางไล่วันก่อนค่ะปู
เอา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 ฮานอยบ่
จ้าจ้าจ้า
ฮานอยเล่าวไทยเลยบ่
อ่ารวบเลยเหรอปู
ทั้งตัดเอาเลยทั้งตัดเอาเลยเนาะ
อ่าพิเศษให้อยู่ในแฟนเพจเลยแมนแมนอ่า
ให้เจี๊ยบตัดเอาดิ ตัดเป็นช่องเอาตัว
อ่าเตรียมปากกาเตรียมปากกาพี่น้อง
ช่องเอาตัว
FC กดไลค์
เตรียมปากกาเอาห้าน้อยต่อแนวเอาห้าคุณน้อยก่อน
อ่า จ้าปูจ้าอ่าแนวทางหน่อย
ห้าน้อยพิเศษ
แนวทางมาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ กดหัวใจ กดเครื่องหมายถูกใจให้ปูด้วยค่ะ แนวทางฮานอยครับปู
เอาวันนี้ก็จับคู่
ค่ะพิเศษเนาะเอาเก็บไปเลยมาให้ยังจะได้เอาเอามา
พิเศษ เลข
ใส่มา
เลขจำ
ใส่มาให้เก็บจานหมด
เลขอันปกติ ปกติพิเศษพี่พี่นี่มันเป็นเลขพัวพันกันอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเลขกลุ่มเดียวกัน แยกออกกันน้อยๆหนึ่งถ้าเดียวก็เป็นตั้วเดียวกันเด้อให้เข้าใจเด้อ
โอ หมายถึงว่ามันคือกันบ่ปู
มันเหยียบคือกันพอแล้วยังเป็นเรื่องเทียกับลงตัวเดียวกัน
อ๋อค่ะ
เบียดกันอยู่นี่นะเลขสามสามกลุ่มนี่คิดว่าขันว่าแตกว่าแตกจักมองขันแตกนี่แตกวัดเลยมือมือแรกนี่แต่เบิ่งเด้อ
อ๋อมือแรกมีเฮ่เนาะปูเนาะ
เออเพราะว่ามันมันเป็นเลขกลุ่มในในกลุ่ม มันมาแยกกันไกล
ค่ะ ค่ะ
ฟันกันอยู่นี่เอา เตรียมแล้วแม่นบ่
จ้าแนวทางพิเศษค่ะปู
ที่พิเศษ
ค่ะ
เจ็ดสี่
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 เขียนไว้ด้วยพี่น้อง เขียนไว้ เขียนไว้เจ็ดสี่
เจ็ดสี่แปดห้า
แปดห้านะคะ
แปดห้าห้าเจ็ด
แปดแปดห้าแล้วก็ห้าเจ็ดบ่ปู
แมนห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดค่ะปู
แปดห้าแล้วก็ห้าเจ็ดสี่หก
สี่หกค่ะ
หกเจ็ด
โอ้ยหกเจ็ดนี่มันคือมากตลอดแต่
มันจะนี่ละนี่ละตัวมันสีแตกแต่เบิ่งดีๆรถ
ชื่อฮอตดูแท้มาเกือบเอา
หกเจ็ดแล้วมันวะ
เอามานํเกือบซุมือได้สังเกตจับสังเกตเมืองนี่
เออหกเจ็ดมัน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 อยู่ในกลุ่มกว่าของมันเด้มันเลขตัวออกมากับน้ำทางมามั่งกันยางน้ำกลเลยเด้
อืมค่ะ
หกเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปด
เจ็ดแปดค่ะ
เจ็ดแปดมีจะคู่แล้วนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหางค่ะปู
ครับเบิ่งดู หอขางอะมีมีจำนั้นเอาเลขวิ่ง
วิ่งค่ะ
เจ็ดลองสี่
วิ่งเจ็ดรองสี่
วิ่งเจ็ดลองสี่ มีสามตัวน้ำนั่งมีสามตัวน้ำนี่เดือนนี่เตรียมให้ย่างละจุด
โอ้จัด จัดสามตัวให้ความเนาะค่ะปู
เตียงตดเออจับให้หาเทียมมันมาเนาะ
อ่า แนวทางสามตัวด้วยนะคะ
แนวทางสามตัวด้วย บอก FC เข้าใจมึงเมื่อนั้นได้จับให้ว่าสามตัวฮะ
หมู่บ้านนี่บ่ปูเออเริ่มจับหมู่บ้านนี่แหละ
เออเริ่มจับวันเนาะ
แม่น
มันก็ใกล้เลยนี่ล่ะใกล้จะแตกกันละแต่ว่าคัน
แม่นอีหลีค่ะปู
พวก จับคู่เนี่ยมันแตกที่หรอกเดี๋ยวก็แตกสามตัวหกเจ็ดสี่สามตัว
หกเจ็ดสี่หกเจ็ดสี่นะคะ
หกเจ็ดสี่เอ่อ
ชุดสาม วงกลมค่ะปู
บัดวงกลมมาเนี่ยวงกลมเจ็ดสี่
วงกลมเจ็ดสี่
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดค่ะปู
เจ็ดหก
เจ็ดฮะเจ็ดหก
เจ็ดหก
เจ็ดหกคือหกเจ็ดปู
เอาบอกบอกหกเจ็ดนะบอกเจ็ดหกบอกหนึ่งอัน
บอกหกเจ็ด
หกเจ็ดครับ
เออบอกหกเจ็ดบอกหกเจ็ดกับกลมเอาเอาเอาหกเจ็ดนั่นละ
ค่ะผม
อ่า
อ้าว
ว่านี่กับปกติ
ปกติ
เจ็ดแปด
โอ้แมว <laughs> เสียงแมว
แมวน้อยยึดไตข้างนี่ม้วนม้วนข้างเนี่ย
โอ้
แมวแมวน้ำโศก
เดี๋ยวตากำลังให้โจกเพิ่นลูก
แมวนำโชค อ่า ให้ FC ถูกหวยเยอะๆนะ
อย่ากวนอย่ากวน
คุณแมว
เออ <laughs> มันมันเล่นข้างมันเล่นตัดอยู่เลยนี่เอาแมวหน่อยเอาฮอดใจแล้ว
ฮอดปกติครับปู
มันปกติแล้วบ่จับกูให้จับกูแล้ว
ยังไม่ได้จับอยู่ครับปูเพิ่งจะเขียน
ที่เอาเจ็ดแปด
โอ้มือนี้สงสัยสิมานแหละแมวบนห้อง
เจ็ดแปด
อืม
เจ็ดแปด
แปดห้า
รอบปกติเลยพี่น้องเด้อ
แล้วปกติมันเป็นเลข
อ่านไปไหม
ตัวตัวน้ำกันเด้ออย่า
อ่านให้หน่อย
อย่าสงสัยเด้อมันเป็นไก่เคียงกันมันสิแตกก็แตกมันคำว่าแตกคือว่าแตกเลยแม่หมาย
ครับผม
มันเป็นเลขฟันกันอยู่
อืม
อื
ฮอดฮอดแปดฮอดเจ็ดแปดแล้วบ่
แปดหาครับ
แปดห้าอ่าเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดเขียนนะ
ครับผม
เขียนแล้วค่ะ
สามเจ็ด
อืมเสียงแมว
มันอยึดตักนี่ดิมันหมุนจักมันจะกินหยังอยู่นี่
อืม
มันต้องกวน มันฮอดหยังละบัดนี้
มาสามเจ็ด
ฮอดสามเจ็ดไป
ครับผม
จ้าปู
สามเจ็ดแล้วล่ะอ่าสามเจ็ดก็สามเจ็ดแล้วก็สี่หก
สี่หกค่ะปู
เจ็ดหก
เจ็ดหกค่ะ
อาบัดนี้ก็วิ่ง
วิ่ง
วิ่งเจ็ดลองแปด
วิ่งเจ็ดรองแปดค่ะปู
ลองแปด กลมเจ็ดแปด
วงกลม อืมเจ็ดแปด
วงกลมเจ็ดแปด
แปดห้า
โอ้แปดห้าค่ะ
แล้วก็สามตัว
ค่ะสามตัว
หกเจ็ดแปด
โอ้หก
สเตทเลย
หกเจ็ดแปดอ้าว
หกเจ็ดแปด
อ่าสเตทเลย VIP บัดนี้
สามตัวกับมีเด้อพี่น้องเด้อ V I
VIP มันตอบแตกสองขึ้นสามขึ้นซ้อนแล้วเนาะเมื่อแรงก็อาจจะ
ครับผม
<laughs> มันขึ้นนี่แตกมือแรงมันขึ้นนี่แตกสองตัวเลยเนาะ VIP เนาะ
ครับผม
ทั้งบนทั้งล่างค่ะปู่
ฮะ
ทั้งบนทั้งล่างค่ะ
เออยังว่านั่นล่ะบ้านนี้ก็ VIP
ค่ะ
จับกู
จับคู่ค่ะ
สามเกต
สามมือสองกับปู
สามสาม
โอ้สาม
สามเจ็ด
สามเจ็ดสามสี่
สามสี่
สี่ห้า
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 เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
แปดห้า
อ๋อแปดห้านะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
วิ่งสี่รองเจ็ด
วิ่งสี่รองเจ็ดแต่ข้างบนข้างล่างขึ้นพี่น้อง
เออ
อืม
กลม
ค่ะ
สามสี่
วงกลมสามสี่
พูดถึงแมวดิ
สี่ห้า
แล้วก็สี่ห้า
แล้วก็สี่เจ็ด
แล้วก็สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สามตัวห้าสี่เจ็ดตัวนี้งามแต่เด้อมาหาอย่างไรสามตัวละ
ครับ ห้าสี่เจ็ด
นี่ละ
อ้าว
วันนี้เอาหยังต่อ
สี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่มันมีสูรอบตัวนี่ปัว
อ่ะมึงนั่งวะ
เออมีมันมาละ <laughs> เส้นทางของมัน
เน้นเน้นปูเลย
มีสูรอบไว้ต้น
มือแรกเลยมันสิมาเต็มเต็มๆเลยระวังให้ดี
อ่าใกล้ได้นาทีพอดีเลยเดี๋ยว
เส้นทางมันมาบ่เท่าไหม
อ่า โอ้
มีสุรอบเลยจ้ะ
เจ็ดสี่มาก
อ่า
อ๋อ
อืม
เจ็ดสี่มาทุกรอบเลยนะคะ
อืม
มาดูรอบเป็นตัวยืนจับได้เลย
โอ้เจ็ดเป็นตัวยืนนะคะ
อ่า
เป็นตัวยืนสามรอบเลยเลย
พี่น้อง FC อ่า อันนี้คือแนวทางน้อย
อืม
วันที่สามสิบมิถุนาหกหานะคะพี่น้อง FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเนาะสิได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆตัวเลขดังๆ จากทางช่องตัวเลขด่วนๆด้วยนะมหาเฮงเนาะ
ครับผม
แต่มื้อนี้แมวห้องดีดีสงสัยสีเฮ่ละมื้อแรงถือว่าสิแตกบนแตกล่าง
เอามันไม่เคยกวนนะนี่มันติดแตกทั้งหมดเลยเด้เลข
โอ้
ที่เอาให้ไป
ย
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ซะเบิ่ง แมวมันนำคุบมือเนี่ย <laughs> คุบมือคุบเลขอยู่นี่
โอ้
เออ
เอาค่ะ เอาสำหรับแนวทางฮานอย เอาไปสมีก่อนนะคะเด้อสวัสดีค่ะ
อืม ครับผมเนาะ
อืม
สวัสดีครับขอให้สุขๆมันๆ เอามาต่อ